บิ๊กตู่ยังนิ่ง หลังรู้ข่าวธรรมนัส ไขก๊อก รัฐมนตรีช่วยกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ หลังเดินทางมาตรวจเยี่ยมโรงพยาบาลสนามสำหรับผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ระดับสีแดง โครงการลมหายใจเดียวกัน วันที่ เก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เมื่อเวลา สิบสามนาฬิกายี่สิบนาที ภายหลังพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม เข้าร่วมประชุมสุดยอดผู้นำวางแผน ความร่วมมือทางเศรษฐกิจในอนุภาคในอนุภูมิภาคลุ่มแม่น้ำโขง หก ประเทศ ครั้งที่เจ็ด ผ่านระบบวิดีโอคอนเฟอเรนซ์เสร็จสิ้น ได้เดินทางจากทำเนียบรัฐบาล โดยเป็นที่น่าสังเกตว่า นายกเดินทางออกจากทำเนียบก่อนถึงเวลาภารกิจตรวจเยี่ยมโรงพยาบาลสนามสำหรับผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ระดับสีแดง ไอ ซี ยู โครงการลมหายใจเดียวกัน ของกลุ่มปตท.ที่โรงพยาบาลปิยเวช ซึ่งมีกำหนดการในเวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาที โดยมีรายงานว่านายกรัฐมนตรีเดินทางไปยังมูลนิธิป่ารอยต่อ เพื่อพูดคุยกับพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณ รองนายกรัฐมนตรี
จากนั้น
เวลา สิบห้านาฬิกายี่สิบนาที พลเอกประยุทธ์เดินทางมาตรวจเยี่ยมโรงพยาบาลสนามสำหรับผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ระดับสีแดง อย่างไรก็ตามขณะที่นายกรับฟังรายงานของโรงพยาบาล ระหว่างนั้น มีข่าวร้อยเอกธรรมนัส พรหมเผ่า รัฐมนตรีช่วยกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ลาออกจากตำแหน่ง และมีการเผยแพร่ผ่านสื่อมวลชนทุกแขนง พลเอกประยุทธ์มีสีหน้านิ่งๆ โดยมีคณะทำงานโทรศัพท์แจ้งถึงการลาออกดังกล่าว ขณะที่นายอนุทินชาญวีรกุล รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข หัวหน้าพรรคภูมิใจไทย ซึ่งนั่งข้างๆนายกได้มีการตรวจสอบข่าวดังกล่าวทันที